และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่ง นาทีกับกปถครับ
นักขับรถมือใหม่อาจจะสับสนในขณะขับขี่ผ่านวงเวียน หรือแม้กระทั่งนักขับรถทั่วไปก็อาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายหากไม่ระมัดระวัง การขับรถผ่านวงเวียนที่ปลอดภัยนั้นผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด โดยให้รถในวงเวียนนั้นไปก่อน จากนั้นคำนวณทิศทางที่จะไปให้แน่นอน โดยต้องรู้เส้นทางหรือว่าถนนที่จะเลี้ยว เมื่อเห็นว่ารถว่างจึงให้สัญญาณไฟเลี้ยว แล้วค่อยๆขับเข้าวงเวียน โดยให้ยึดเลนที่มุ่งไปยังทางที่ต้องการไป แต่เมื่อถึงช่วงใกล้ทางแยกที่มีเส้นแบ่งช่องจราจรเพื่อเข้าถนนอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งนับว่าเป็นช่วงการขับขี่ที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นอย่างมากนั้น ผู้ขับขี่ต้องเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวก่อนเปลี่ยนเลนอย่างระมัดระวัง แต่หากเห็นว่ากระชั้นชิดเกินไป เนื่องจากมีการขับรถตามกันมาหลายคัน ยังไม่สามารถเปลี่ยนเลนได้อย่างปลอดภัย ก็ให้ขับไปวนในวงเวียนอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงวนกลับมาจุดเดิม เพื่อรอจังหวะที่เหมาะสม โดยต้องไม่ไปขับเบียดหรือว่าปาดหน้ารถคันอื่น ในระยะกระชั้นชิดอย่างเด็ดขาดนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ